อาจจะต้องมีในเรื่องของการหมุนเงินเป็นอย่างมาก ก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนแรกคุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยจะเรื่องการงานอาจจะสะดุดบ้างนิดหน่อย คุณก็ยังมีโชคลาภในเรื่องของการทำงาน หลังวันที่ 23 เนี่ยถือว่าช่วงนี้ยิ่งเป็นเกณฑ์ดวงขาขึ้นของคุณเลย สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะพูดถึงดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีเป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ว่าในการที่ดวงดาวโยกย้ายราศีหรือเปลี่ยนราศีแบบนี้ที่มีดวงดาวหลาย ๆ ดวงย้ายจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดทั้ง 12 ลัคนาราศีทีนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนทุก ๆ ครั้งทุก ๆ คลิปที่อาจารย์ทำคลิปอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอว่าการดูดวงที่จะทำให้ดวงเราแม่นยำหรือการที่เราเช็คดวงแบบนี้ตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับการเช็คดวงที่จะทำให้ดวงเราแม่นยำเราต้องรู้ในเรื่องของลัคนาราศีเกิดอย่างชัดเจน อย่างเช่น การที่เราจะรู้ลัคนาราศีเราต้องรู้วันเกิดวันที่เกิดเดือนเกิดและเวลาเกิดอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงดาวเกิดของเราเนี่ยไปตกที่ลัคนาราศีอะไร เพราะใน1วันเนี่ยมี 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงจะแบ่งเป็น 2 ชั่วโมงต่อ 1 ลัคนาราศีก็ต้องดูว่าเราเกิดในช่วงเวลาไหนจะไปตกที่ลัคนาราศีใด พอทราบลัคนาราศีแล้วเราจะสามารถเช็คดวงตามช่องทางหลาย ๆ ช่องทางได้เลย โดยที่บางครั้งอาจจะเช็คด้วยตัวเองในทุกๆเดือนได้ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เน้นย้ำนะครับว่าให้ทราบลัคนาราศีอย่างชัดเจนเพื่อความแม่นยำในการดูดวงนะครับ คลิปนี้นะครับพูดถึงเรื่องดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับ การที่ดวงดาวขับเคลื่อนย้ายแบบนี้ว่าดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ช่วงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ดวงดาวที่ขับเคลื่อนย้ายจะส่งผลและมีอิทธิพลกับดวงของคุณอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดาวดวงแรกที่ขับเคลื่อนย้ายนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าดาวพระพุธดาวดวงแรกจะย้ายในวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เข้าสู่ราศีกรกฎเวลา 22:59 น.วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ดาวพระพุธเดินแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะหรือโชคลาภของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับ วันที่ 1 ที่ 3 เนี่ยการเงินของคุณยังหมุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เดี๋ยววันที่ 4 ดาวพระพุธย้ายเข้าราศีกรกฎเป็นภพเรือนวินาศอาจารย์มองว่าในช่วงวันที่ 4 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องมีในเรื่องของการหมุนเงินเป็นอย่างมากนิดหนึ่งเพราะช่วงนั้นดาวพระพุธเดินไปสู่เรือนวินาศก็จะทำให้คุณหมุนเงินหนักพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้อาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์จะมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการวางแผน คุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาในการวางแผนเป็นอย่างดี จะทำอะไรด้วยความคิดที่รอบคอบก็จะทำให้คุณผ่านในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับ ดาวพระเกตุทับราศีเกิดของคุณอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 อาจารย์มองว่าดาวพระเกตยังส่งผลให้คุณนั้นมีชื่อเสียงและมีระบบระเบียบในความคิดที่เยอะขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 พอวันที่ 14 ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎทีนี้ดาวพระเกตไปอยู่กับดาวการเงินของคุณนะครับอาจารย์มองว่าก็ยังช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเงินให้คุณยังหมุนได้คล่องตัวพอสมควรนะครับก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนแรกคุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจารย์มองว่ายังไงคนที่เกิดในลัคนาราศีก็ผ่านไปได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นๆไม่ได้ยาวมากนะครับเป็นเกณฑ์ชะตาที่อาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินหรืออาจจะเรื่องการงานอาจจะสะดุดบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าผ่านไปได้นะครับวันที่ 17 กรกฎาคมต้องบอกก่อนว่าดาวอาทิตย์จะย้ายเวลา 14:53 น.ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนในราศีเมถุนนั่นคือเรือนโชคลาภก็ถือว่าคุณก็ยังมีโชคลาภหรือในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานแบบต่อเนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์กับราศีเมถุนก็ยังเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับอาจารย์ถือว่าการวางแผนและความเก่งเฉลียวฉลาดของคุณยังมีประสิทธิภาพอยู่ก็จะผ่านอะไรไปได้แบบง่ายๆต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขาจะมีความคิดมากกว่าการพูดนะครับเขาจะวางแผนแบบมีระบบระเบียบที่ดีการที่ชีวิตหรือดวงเขาตกเนี่ยเขาจะตกแบบไม่หนักเหมือนคนอื่นเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดหรือวางแผนเก่งเหมือนเขาก็ต้องให้เครดิตกับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของตรงนี้นะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎทีนี้เขาเดินในตำแหน่งนั้นเป็นมหาจักรอาจารย์มองว่าคือถึงจะไปอยู่ในเรือนวินาศก็จริงแต่ตัวคุณเองเนี่ยตำแหน่งของคุณคุณยังแข็งแรงอยู่ความแข็งแรงในตำแหน่งที่คุณย้ายมาอยู่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายมากแต่ความแข็งแรงและความมีระบบระเบียบของคุณก็ยังช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพและผ่านอะไรไปได้ง่ายๆหรือผ่านเรื่องของปัญหาและอุปสรรคได้ง่ายกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีอื่นๆนะครับทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งจะย้ายนั่นคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธทีนี้จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 23 กรกฎาคม 2566 อย่างที่อาจารย์เกริ่นนำตั้งแต่แรกว่าดาวพระพุธเป็นภพเรือนการเงินและโชคลาภของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธย้ายทับราศีสิงห์แบบนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งราชาโชค3ตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่แข็งแรงทุกตำแหน่งนะครับการเงินคุณจะแข็งแรงและมีความคล่องตัวสูงมากการที่คุณทำงานในช่วงแรกก่อนวันที่ 23 อาจารย์ถือว่ามันเป็นงานที่เก็บผลงานหรือเก็บงานไว้เก็บเครดิตไว้หลังวันที่ 23 เนี่ยตัวคุณนะเตรียมตัวรับเงินได้เลยเป็นช่วงเกณฑ์ชะตาที่ดีและมีประสิทธิภาพสูงมากถือว่าช่วงนี้ยิ่งเป็นเกณฑ์ดวงขาขึ้นของคุณเลยหลังวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับแล้วดาวพระพุธจะย้ายเวลาเที่ยงคืน 31 นาทีวันที่ 23 ทับราศีเกิดหรือทับราศีสิงห์นะครับอย่างที่บอกดาวพระพุธเป็นดาวการเงินได้ตำแหน่งที่แข็งแรงมากราชาโชคเลยนะครับคุณประสบความสำเร็จอย่างสูงมากหลังวันที่ 23 เป็นต้นไป ความขยันขันแข็งความตั้งใจของคุณหลังจากนี้ไปมันเริ่มมีประสิทธิภาพแล้วนะครับแล้วจะทำให้คุณนั้นได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าในสิ่งที่คุณเหนื่อยมาในช่วงแรกๆของเดือนนี้นะครับต่อไปดาวพระพุธนะครับเป็นในภพเรือนทั้งลาภะและโชคลาภของคุณอาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับหลังวันที่ 23 เป็นต้นไปคุณจะต้องทำงานหลายๆช่องทางหรือหาช่องทางของการเงินหลายๆช่องทางได้เลยเพราะดาวพระพุธเดินในตำแหน่งที่ดีมากๆแล้วทับราศีเกิดด้วยอย่างที่อาจารย์แจ้งไปนะครับดาวศุกร์เป็นภพเรือนการงานแล้วดาวศุกร์นะครับก็ทับคนเกิดราศีสิงห์อยู่ด้วยนะครับคุณมีทั้งเงินทั้งงานทับตัวแบบนี้อาจารย์มองว่าคุณแบบ active และ speed ตัวเองได้แบบเต็มที่นะครับคุณจะประสบความสำเร็จสูงมากอาจารย์มองว่าเดือนนี้นะครับก็ยังเป็นเกณฑ์ชะตาเดือนที่ดีของคุณอยู่แต่อาจจะเป็นช่วงหลังวันที่ 23 เป็นต้นไปนะครับก็อยากให้คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ตั้งใจตั้งสติในเรื่องของการทำงานทำมาหากินประกอบธุรกิจแล้วคุณจะได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่เกณฑ์ชะตาดีในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเป็นภพเรือนสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จถือว่าทั้งการงานการเงินความสำเร็จดาวทั้ง3ดวงนี้นะครับทับราศีเกิดของคุณอาจารย์เชื่อนะครับว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้หลังวันที่ 23 เป็นต้นไปไม่ใช่แค่ความสำเร็จอย่างเดียวความร่ำรวยอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วหลังจากนี้ไปดวงของคุณก็จะขยับไปในทางที่ดีขึ้นก็อีกยาวๆอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูดวงหรือติดตามในเรื่องของดวงในเดือนถัดๆไปกันต่อไปนะครับดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ช่วงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ก็ประมาณนี้ครับใครที่ดูดวงแบบนี้แล้วอยากรู้ดวงในกำเนิดเกิดหรือดวงในจุดเกิดของคุณนะครับก็สามารถติดต่อเข้าหาอาจารย์ได้นะครับที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ